โอ้โห รถเยอะจัดไปเบาๆสักสามเกียร์ ล็อกรอบออกตัว สับตดไม่ต้องยกคันเร่ง โอ้โหรถเยอะรถเยอะ รถเยอะ อ่ะส่งงานครับ แจ๊ส GK ใส่กล่องมาจาก ที่อื่น เดินท่อมาเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเอามาให้จูนใหม่ลบทิ้งแก้งานใหม่หมดนะครับ รับจูนแก้รับแก้งานไม่ดีกว่าเดิมไม่เอาตังค์ รถเยอะหน่อยนะครับก่อนสงกรานต์ โอเคนะ ยกไม่มีสะดุดเดินต่อเนื่อง ตีนปลายการันตีสองร้อยสิบห้า อย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าหัวค่ำรถเยอะส่งงานตามนั้นนะครับ Octane Max โฟร์ แจ่มเองไงจะใครเล่า สวัสดีจุ่มหุย